กันดั้มยา
อ่ะ
กันดั้ม กันดั้มไหนแมว
แมวหนีแล้ว นั่งกับไอ้ทูไป ทู
กันดั้มยา อย่าทำแมวอ้า
ตลก
อ้าทูทูทู อ่าดูดิดูดิ
เอาได้กันหมดแล้วกัน
เก่งนะเหรอกันดั้ม เดี๋ยวโดนทูตบ
โคล่าอยากเล่นด้วย
กันดั้มไป ไป อย่าดื้อนะ
ข้าวก็อะไรห่อ ไปเอาข้าวห้องนั้นก็
กันดั้ม
เพราะไอ้ท็อปมันไปเอาเมื่อเช้า
หมาไม่อยากเล่น
หมาไม่อยากเล่นกันดั้มกันดั้ม ไปหาทูแล้ว
หากินไหมหากินไหม
เจ๊เตียบังมัน
นี่นี่
เจ๊ไปถ่ายมันใกล้ๆอ่ะ
ดูดิว่าแม่กดวิดีโอแล้วยัง
หมดแล้ว
แมวอยู่ใต้ซอก กันนะ เล่นกระทูไปเล่นกระทู กระดำ
กันดั้มอย่าทำแมวนะ
โอ้มันจะพยายามมุดเข้ามา
อ้าวดูแมวตก
อืม
โอ้ยคืออะไรหาไม่หมด
ดำ
เอาละจากคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกแน่เด้อจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้นะจ้าบ๊ายบายเนาะจ้า